มาจ้าวันนี้ตาไทยพามา อ่างเก็บน้ำห้วยไม่เต็งนะทุกคน หาปลาทุกคน นี่ตาไทยกำลังย่องย่องทุกคน นู่น ทอดแล้ว ได้ไหมเนาะทุกคน ได้แค่ทอดแน่เลย
มีตะขัดด้วย
อ้าว
ปลาเน่าทิ้งแล้ว
ปลาเน่ามีงูหรือเปล่า <laughs> มีงูหรือเปล่า
น้ำใส
น้ำใสมากแต่ ไทยบอกทุกคนจริงนะเนี่ย น้ำใสจริงๆค่ะทุกคน นี่นะ อุ้ยเขาดักไว้ทำไมอะปลาเน่าเจี๊ยะเลย ทุกคนดูดิ อืดอยู่รอยตะคัด ลงไม่ได้ค่ะอมจินขานั่นดูปลาเน่านั่นนั่นนั่น <laughs> ไทยแกแค่ตรงใส่ทุกคน ดู ตั้งหลายตัวเลยดิทุกคนนู่นนะ
ดักทิ้งแล้ว
ทำไมเขาทำแบบนั้นนะ
เฮ้ยไม่เน่าหรอกจมอยู่เลย หรือว่า
ตะคัดมันดึงกันเฮ้ยพ่อ <laughs> ทุกคนดูนี่นะ นี่นะ กิ้งลงดูดูดูนะหลานไม่หลานสาวนะทุกคนจะลง
ว่างเปล่า
นะลงไปหาปู ทุกคนนี่ก็เป็นสะพานพุทธนะทุกคน ตอนนี้สะพานน้ำมีแล้วนะ แต่ว่าน้ำยังไม่ได้ครึ่งเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทุกคนนะพามาเที่ยวนะคะ ทุกคน พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยไม่เต็งนะคะ ทุกคน แต่ไทยก็พาลงเขื่อนนะ ได้ไหมไม่ได้ค่ะ ทุกคน พามาเที่ยวนะพามาเที่ยว เพราะเขาดักตะคัดเต็มไปหมดนะคะ ทุกคน พาอำสินมาเที่ยวนะเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นร้านขายของหมดเลยนะคะ ทุกคน เขาจะมาตั้งร้านนะตั้งร้านขาย เขาก็จะขายตั้งแต่ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นลานนะคะ ทุกคนลานขายนะคะ ทุกคนขายไปแบบฝั่งนู้นเลยนะ ตอนที่สะพานเพิ่งผุดลงมาจาก ใหม่ๆนะ
สะพานแล้วเมื่อก่อนมาเป็นเมตรเลย
นี่นะทุกคน นู่นนะ พ่ออุ้ม
แล้วทำไมห้อยอย่างเงี้ย
ก็จะลงไหม <laughs> อันนี้นะทุกคนตัวแสบอ่ะโอ้ยอันนี้ก็ลำบากหน่อยนะทุกคนจากการถ่ายทำครั้งนี้โอ้ย นางไม่ยอมอยู่ทุกคนไปถ่ายใกล้น้ำบิดตัวลงใหญ่เลย จะลงเล่นนะ <laughs> จะลงเล่นน้ำพอปล่อยตัวลงทุกคน วิ่งลุกๆเลยนะโน่นนะจะลงน้ำ ดูนะ ชนมากนะ ขวบหนึ่งแล้วนะคะ บอกกี้หนูขวบหนึ่งแล้วนะคะ เนาะ หนูชนค่ะ หนูชนมากค่ะ เห็นไหมทุกคนจะลง ดูนะว้า อากาศเย็น จาม จะพาให้ปู่พาไป นี่นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนเขาพาออมสินมาเที่ยวชมนะ พิธีคนหาปลานะคะ ทุกคนนู่นนะ นู่นนะคะ ทุกคน ยาวก็ไปนู่นนะมีแต่คนหาปลานะคะ ทุกคน นี่
แทกแล้ว
ไม่รู้ว่าเขามานอนอยู่ที่นี่กันหรือเปล่านะคะ ทุกคน เต็มไปหมดเลยนะมีแต่คนจองไว้นะ <laughs> พื้นที่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่เต็งนะทุกคน อันนี้เราได้อยู่ช่วงบนเนาะช่วงบนสันเขื่อนนะทุกคน ต้นน้ำนะ นั่นหมาเฮาไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศพามาเที่ยวยามเช้านะทุกคน บรรยากาศดีๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โน่นเจ้าถิ่นค่ะทุกคน หมาโดนปล่อยนะคะ ทุกคน